สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแชมป์วิ่งเล่นครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ เทศบาลตำบลช่อแฮครับอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ มาร่วมงาน
ฮัลโหลฮัลโหล
หกขึ้นดอยเล็ง
กับนักกีฬาทุกท่านนะครับช่วงนี้ก็ขอเชิญทุกท่านไป
สองเมืองแพร่นะครับผม ครั้งที่ 6 ครับ
อบอุ่นร่างกายนะครับอบอุ่นร่างกายอีกสักครู่นะครับอีกสักครู่จะ
เนี่ยฮะ ครั้งนี้นี่เป็นการวิ่งขึ้นดอยเล็งฮะครั้งนี้ผมลงระยะ
มีพิธีเปิด
10 กิโลครึ่งครับ
อย่างเป็นทางการนะครับโดยท่าน
จัดเป็นครั้งที่ 6 แล้ว
รองผู้ว่าการจังหวัดแพร่นะครับ
งานวิ่งนี่ก็จัดอยู่ใกล้ๆบ้านผมครับ <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์มาประมาณ 10 กิโลครับ
มาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ หลังจากเปิดเสร็จเราก็จะปล่อยตัว
นี่ เดี๋ยวเขาจะปล่อยตัวแล้วครับ6 โมงเช้านะฮะ เหมือนเดิมครับงานนี้ ผมก็วิ่งเล่นๆเหมือนเดิมพูดตรงๆไม่ได้ซ้อม เสื้อกางเกงนี่ตึงเลยฮะตอนนี้ <laughs> ไม่ได้ทำเวลานะครับผมไม่ได้ทำเวลาเลย นะฮะ วิ่งเล่นสนุกๆเหมือนเดิมวิ่งไปถ่ายคลิปไปครับ เดี๋ยวเขาก็จะถ่ายเดี๋ยวเขาก็จะปล่อยตัวละ นี่ ตอนนี้เป็นงานประเพณีไปแล้วฮะผมรวมงานนี้มา3 รอบละ นี่เพื่อนๆผมเยอะครับ <laughs> เพื่อนๆเพียบครับนี่ นะ เดี๋ยวปล่อยตัวเดี๋ยวผมเอาไปวอร์มกับเขาก่อนนะฮะ เดี๋ยวเขาไปวอร์มกับเขาก่อน วิ่งใกล้ๆนี่ไม่วอร์มที่ไหนเดี๋ยวตะคริวขึ้นฮะ <laughs> ตอนนี้10 กิโลเข้าจุดสตาร์ทแล้วครับ
ครับตอนนี้ก็บันทึกภาพกันนะครับบันทึกภาพ
ผมต้องไปเข้ามาแล้วเดี๋ยวไปเช็คบีฟก่อน
3 2 1ขอโชคดีทุกท่านนะครับขอโชคดีทุกท่านนะครับ
ไปแล้วครับ
ครับสำหรับนักกีฬา5 กิโลนะครับ5 กิโลนะครับ หลังสี่สตาร์
แรงเสมอดาว20 โลอย่าเร่งนะฮะ
โอ้ไม่รีบครับผม
พุทธรูหัวแถวโด พุทธรู หัวแถวโดรีบไปไหนเนี่ย
เพิ่นขึ้นน้อยกว่าแปะด้วยนะ
โอ้ยเข้าอันดับไหนก็ได้เหรียญเหมือนกันนั่นน่ะ <laughs> พอมาก <laughs> เฮ้ย วอร์มก่อน ซ้อมยังไม่ได้ซ้อมมาป้อนะ วอร์มก่อนไม่ได้วอร์มนะ
ไม่ได้วอร์มไม่ได้ซ้อม ขาแรงแซงไป
เชิญตามสบายนะ
เดี๋ยวขาลากจะแวะได้ลูก
<laughs> เฮ้ยอยู่ท้ายๆนี่ลูกหุบท้ายนักเนอะ แต่คิดว่าอะไรนะ ขาแรงแซงไป
ขาแรงแซงไปขาบัวจะถ่ายรูป
เนี่ยเดี๋ยวต้องวิ่งขึ้นไปพระธาตุบนดูน
เดี๋ยวมาซ่อม
โอ้ยเขามาวิ่งเล่น ครับ โอ้ยตากล้องมองไม่เห็นเลย
มีแฟลชอยู่ตรงไหนไม่ใช่เลย
มองจริงมองจริงหันตากล้องเนี่ย พอเป็นดุนกันละ เร็วจริง
ปลายทางคือไฟริบหรี่
เมื่อกี้มันมืดถ่ายไม่เห็นนะอันนี้อันดับที่4นะครับ โอ้โหเร็วโคตร นี่ก็ขาแรงจังหวัดแพร่ขาแรงอัลตร้า เขาบอกว่าเขาไม่ได้ซ้อมเขาบอกว่าเขาวิ่งเล่นๆโอ้โห นำผมมาไกลเลย แล้วเขาถามหน่อยหัวแถวมึงจะเรียกไปไหนกันวะ
มาแล้ว
กูจะไปถึงจุดกลับตัวเลย
กำลังในกิโลเดียว
โอ้ตายตาย เขาเกิน2 โลครึ่งแล้วอ่ะ โอ้โห นี่เรากำลังได้โลหนึ่งของเขา2 โลครึ่ง
เมื่อกี้มันไปขับมามันจะ5-6 โลแล้วนะ
เออ
เพราะมันขึ้นดอยประมาณ2 กิโลอะ
เขาจะรีบไปไหนกันน่ะ เอาที่หนึ่งผู้หญิงครับที่หนึ่งผู้หญิงหรือเปล่ายังไม่มายังไม่มา โอ้โหเลย
พี่ นกอยู่คนที่6แล้วพี่นกคนที่ 6มีคนที่7แล้วคุณแม่
รีบอะไรครับ บอกมันต้องรอมันต้องรอพี่ เรายังไม่ถึงจุดกลับตัวเลยอ่ะ จุดกลับตัวอยู่นั่นนี่ละ เฮ้ยโอ้ยไม่โคตรไม่ขาเลยอ่ะ
ไปขีดไปขีด
ครับพี่นะครับไม่ต้องรีบครับ
ขอบคุณครับ
ครับ พี่
เอาเลยเอานี่เลย
ครับทีเดียวกันครับครับทีเดียว
อ๋ออันนี้5 โลอ่ะ ใส่โลขึ้นดอยเล้งดิ
ฮะ
แม่นแม่นทุกแรกทุกแรกเดี๋ยวต้องเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายขึ้นดอยเล้ง
ฮะจะ1 5 โลไปแล้วครับ ที่2 5 โล ที่3 5 โล โอ้โห โอ้5 โลกันเพียบเลย10 โลเลี้ยวซ้ายขึ้นพระธาตุ เริ่มขึ้นแล้วครับขึ้นเนินละ ที่2 3ครับ
ครับครับ
ผม โอ้โห
ความเร็ว
มากันเป็นละนาวเลย ยังไม่ถึงพระธาตุนะครับ โอ้ ตอนนี้เราก็จะ อ้อมพระธาตุนะแล้วไปขึ้นอีกด้านหนึ่ง เป็นไงไหมตึงยังฮะ ตึงที่ยังครับตอนนี้ ไม่มีแรงจะพูดแล้ว ไม่สู้เนอะขาแรงนี่นะ ผมบอกขอสู้เนอะ
เร็วเร็วเร็ว
เจอจ่าสบายเตอะ แข่ง100 โลกันป่ะ แข่ง100 โลป่ะ
เดี๋ยวไปวิ่งเพจ1 ชั่วโมง ผมจะวิ่งเพจ1 ชั่วโมง100 โล
โอ้ยผมต้องตามทางขนาดนี้เลยนะ
ไม่ต้องขึ้นมาก็ได้ครับจำหน่ายเส้นละ200
กะสมัครพอดี
แล้วก็เสมอกันหน้าจุ่ม
โอ้ยจะถึงยอดแล้ว เร็ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดินขึ้นไปหอบแหกๆ มีอะไรสัมภาษณ์หน่อยนะฮะออกแรงไหม ขับรถขึ้นมาก็ได้นะ เฮ้ย โอ้ย เมื่อยหลัง
เป็นงากลงแล้ว
เฮ้ย ความจริงอย่าขึ้นมาขับรถมาก็ได้
นี่วัดใจตัวเองลองกับสุขภาพเขาครับ
จะเอาวัดผมน้ำมนต์ครับ
รถน้ำมนต์เลย
สวัสดีครับ ลงกันต่อ ตึงทั้งตัว ไปเร็ว เหนื่อยไหมครับไม่เหนื่อยนะฮะ น่าจะใส่นะฮะไม่เหนื่อยนะครับ ไม่เหนื่อยนะฮะ
ไป ทางซ้าย ขึ้นข้างบนครับไปแล้วเส้นเลยครับ
เป็นหลักเส้นนะฮะข้างบนครับข้างบนข้างบน
เส้นสีเหลือง
ข้างบนอีกรอบนะครับข้างบนครับ
แม่มีคนนะ เอาคนแล้วไปเลย ฉันไม่ไหวแล้วค่ะ
เฮ้ย อย่าอายให้มันอะไรนะ เสียชื่อสายอัลตร้า เร็วๆ
อันต้าอะไร เทรลแรกเองมาก่อน 13 โล
อะไรเร็ว
ระดับอนุบาล
เฮ้ย เดี๋ยวข้างหน้าลง 100 โลกับผม
ไอ้ย่า ไม่เอาไม่ชอบลงมา
เฮ้ย ไม่ต้องเลย ไม่ต้องสปีด ครับ เร็วจริงๆ เออ ลงดิ่งอย่างเดียวกิโลนึง ลงยาวๆครับลงยาวๆ นี่ผมต้อง ยั้งความเร็วไว้นิดหนึ่งนะฮะไม่งั้น ลงเร็วเกินไป มันจะสั่นกว่านี้อีกนะครับ ครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับ <laughs> นี่ครับโหเขาแรงจริงๆ อึดใจเดียวครับอึดใจเดียว
ค่ะเยี่ยมเลยเจ้า
ขาแรงจริง โอ้ยถือกล้องนานๆนี่เมื่อยแขนเหมือนกันนะครับเนี่ยเฮ้ย วิ่งออกกำลังแข็งแรงมากครับ เหนื่อยจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย กินน้ำหน่อยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อย ใกล้เข้าเส้นชัยแล้วครับ
แล้วก็มีนาฬิกา มีพัดลม อันนี้ ที่วางโทรศัพท์ สนใจเอาปิ๊บมาใส่ในนี้เลยเนาะ ปีใส่แล้วเนาะ โอ้ ไม่ได้ใส่
ชั่วโมง 6 นาที
โอ้โห ยินดีต้อนรับครับ 50 เสมอดาว
อีทงาว เนี่ยได้แล้ว ฮะครับ จะได้ละ
กาสาวน้อยนะ
ครับผม โอ้ อีทงาวเลย1 ชั่วโมง 6 นาที 41 วินาที โอ้โคตรเหนื่อยเลย สุด
59
59 โอ้โห โคตรเร็วอ่ะ
5 กิโลเมตร
นี่ครับ เหรียญดอยเล็งฮะ หกขึ้นดอยเล็งครั้งที่ 6 ครับ นี่ด้านหน้า นี่ด้านหลัง นี่
ประชาชนทั่วไปหญิง
ครั้งนี้นะครับ ผมก็ทำเวลาไป 1 ชั่วโมง 6 นาทีครับผม ก็ เฮ้ยวิ่งเล่นๆนะฮะ วิ่งเล่นๆ นี่ ตอนนี้เขาก็จับฉลากกันนะฮะ
ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาไหมนี่
นี่ก็ขอบคุณนะฮะเพื่อนๆนักวิ่งจังหวัดแพร่นะครับที่
ชายแล้วก็
เข้ามาทักมาทายกันนะครับ
อ๋อนักกีฬาหญิงคะยังมีซองเงินมอบค่ะ
ส่วนใหญ่ก็รู้จักกันหมดนะฮะ ก็ฝากติดตาม
ท่านรอง
ช่องแชมป์วิ่งเล่นของผมด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าติดตามนะครับว่า
หนูถ้าจะลืม
ผมจะไปวิ่งที่ไหนต่อนะครับแต่ช่วงนี้เนี่ยคงจะลง
จะยิบ ใจกาบอก
ระยะถนนนะฮะ
ตัวนั้น
เทรลนี่ผมนู่นนะฮะเริ่มต้นก็เดือนมิถุนายนนู่นเลย <laughs> นี่
พิธีกรจะได้ อย่าอิบไว้เลย
เอาไปกันในงานนี้ดูกันนะครับ
ชายรับไปแล้วใช่ไหมอ๋อชายก็ยังไม่ได้รับ เขาว่าแล้วจะโดนกิฟซะแล้วเป็นเงินรางวัลจำนวน15เปิดตอนอยู่ในสนาม ถ้าเห็นกันเยอะๆไหนๆมาล็อกเจ้าสุมาเจ้า
<laughs> ทุกงานวิ่งต้องมากินข้าวต้ม ใช่ไหมพี่ ทุกงานวิ่งต้องกินข้าวต้มเนาะ
ของมันต้องมี
ที่สองธน
<laughs> ของมันต้องมีฮะทุกงานต้องมากินข้าวต้ม
พลตรงใจ JP
<laughs> นี่ ไอ้ก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่องผมด้วยนะแชมป์วิ่งเล่นๆนะครับผม ผมขอกินข้าวต้มก่อนนะครับสวัสดีครับ
ที่สาม